ลุงบีครับ ยาวๆจ้า รวยๆครับ ดูอะไรเนี่ยนี่เนี่ย ฮะ ไม่เห็นมีใคร ฮะ ดูใคร เอ้า เอียงแล้วเอียงอีกเอามอง คอยดูใครเดี๋ยวนี้เนี่ย ฮะรวยๆดูใคร อะไร ยาวๆนะจะทำอะไร ฮะลุงบี ลุงบีไม่ไปดมตูดได้รวยเนี่ย ไหนน่ะรวย รวยดูอะไร ไม่เห็นมีอะไรเลย ฮะ ไม่เห็นมีอะไรเลยอยู่นอกบ้านนะ อืม บุญหลงบ่ ยาวนะไปดูแมวดีกว่าไป ไปดูแมวไป หืม ดูสิแมวอยู่ไหน เห็นหมานอกบ้าน เอา เอา อยู่กับโบเป็น คุณรวยๆก็ได้ หืม เห็นหมานอกบ้านบ่ เหรอ ลุงบีก็หยอดตาให้แล้ว ยาวเห็นผู้บ่าวบ่ ฮะ เห็นผู้บ่าวเดินผ่าน ฮะ เห็นผู้บ่าวเดินผ่าน โอ้ย ร้องอีดอีดอีด เปิดออกไปหากันนี่สูจะทำยังไงเนาะ สูจะกัดกันไหม เออ บ่นอะไร ยาวอยากทำอะไร <laughs> นะ ยาวอยากทำอะไร รวย อะไรติดหน้าอยู่นะ หืม ขี้มูกติดหน้าเหรอ โอ้ยเขาก็ไม่เดินมาหาสักทีนะ
ข้างบ้านเขาปล่อยหมาออกมานะคะ วิ่งผ่านไปผ่านมา 3 ตัวนี้ก็อยู่ไม่เป็นสุข โดยเฉพาะคุณยาวกับคุณรวยรวย คุณบีไม่เท่าไหร่ค่ะ สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ เอาไว้พบกันในคลิปต่อไปนะคะ ว่ารวยรวยยาวๆบีบีจะพาทำอะไรนะคะ สวัสดีค่ะ